สวัสดีชาว Valorant Thailand ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ใกล้กันเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ กับการอัปเดตครั้งใหญ่เข้าสู่ episode ที่ 5 ของตัวเกม ที่เราจะได้ยลโฉมกับแผนที่อันดับที่ 8 ของ Valorant กันสักที ในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาปูเนื้อเรื่องเข้าสู่แผนที่ใหม่ ว่าไปไงมาไงทีม Valorant Protocol ของเราถึงไปอยู่ที่นั่นกันได้ และใครที่ดูคลิปนี้ภายในวันที่ลงดูให้จบนะครับ ตอนท้ายคลิปทาง dev เขามีอีเวนต์ให้ไปเข้าร่วมกันด้วย เอาละครับกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน Get Money ร้านเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุด ยืนยันคุณภาพจากเกมเมอร์กว่า 60,000 ราย ใหม่ ระบบเติมเงินผ่านเว็บไซต์ เข้าทันทีไม่ต้องรีรอ หรือจะ pre-order เซ็ตสุดคุ้ม กับแอดมินใจดีใจดีผ่านแฟนเพจ Get Money ก็ได้เช่นกัน คิดจะเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน Get Money กันแล้วล่ะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย จากข้อมูลในคลิปก่อนหน้านี้ที่เฟดเข้าไปสำรวจในโลกของโอเมก้ามาทำให้ลุงบริมเริ่มวางแผนการบุกโจมตี โดยให้เคโอและโซวานำทีมเพื่อเข้าไปสำรวจพื้นที่ก่อนปฏิบัติการในครั้งนี้ เรามาฟังรายงานของทั้งสองคนนี้กันก่อน แล้วผมจะค่อยๆ อธิบายขยายความให้ครับ
Brimstone, the team is headed back from Portugal. We scouted every inch of the city, down to the last brick. If the layout here on Alpha matches what's in Omega, we'll feel right at home. Now, you just need to find that Radianite. The scouting brief you sent looks good. It's smart sending Killjoy Neon. They know the portal best. If anything goes wrong during the mission, they'll solve it. See you in a few hours.
สำหรับใครที่ยังงงนะครับ คือบอสลุงบริมของเราเนี่ย ได้ส่ง KO โซวาคิวจอยและนีออน เข้าไปสำรวจเมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสในโลกอัลฟาก็คือโลกปกติของเรา เพื่อที่จะเตรียมแผนการบุกเมืองลิสบอนในโลกโอเมกาซึ่งถ้าตรงตามที่ KO บอกก็คือ พวกเขาคาดการณ์กันว่าผังเมืองของทั้งสองโลกนี้ครับจะมีรูปแบบเดียวกัน การเตรียมตัวด้วยวิธีนี้ก็ถือว่าฉลาดเฉียบขาดมากเลยครับพอทีม Valorant บุกเข้าไปโลกโอเมกาก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนหน้าบ้านตัวเองเลย ต่อไปเดี๋ยวจะมีรายงานจากโซวาอีกหนึ่งคนครับไปฟังกัน
Commander, I return with good news. A rarity these days, but no less welcome. My mission to Alpha Lisbon was a success by two measures. First, Killjoy's invention worked without incident. The dimensional radiometer can calculate the Alpha Omega mesh with a 2% margin of error. Extraordinary. Or so I am told. Killjoy ran off shouting before I was given a better explanation. <laughs> Second, the readings confirm our projections. The Radianite fabric on our side is strong. There is no imminent danger of Omega breaching this location. We can relocate our defenses to more vulnerable sites. I would suggest S43, but that is a contentious point at best. I look forward to my next assignment. Until then.
จากที่โซว่ารายงานมาก็คือ การเซตแผนการต่างๆของทีม Valorant เป็นไปได้ด้วยดีครับ และที่โซว่าบอกว่าให้ย้ายแนวป้องกันไปยังจุด S43 พวกนี้เนี่ยมันคือรหัสของแต่ละแผนที่อย่าง S22 ครับก็คือแผนที่ Icebox แต่ S43 ครับผมยังไม่แน่ใจว่าคือที่ไหน แต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างดูราบรื่น คืบหน้าแบบก้าวกระโดดพร้อมลุยกันเต็มที่แล้ว และสุดท้ายยังมีข้อความอีเมลจากลุงบริม ส่งไปถึง agent ในทีม Valorant ทุกคนด้วย บอกเลยว่าเด็ดมากเป็นยังไงไปดูกันครับ ถึง agent ทุกคนทีมของเรากำลังจะฝ่าทะลวงเข้าไปในโอเมก้าและจะเริ่มในทันที เราจะนำศึกเข้าสู่หน้าบ้านของพวกมัน อย่างแรกที่ต้องบอกสำหรับความขัดแย้งนี้ ฉันให้เวลาพวกนายฉุกคิดก่อนว่านี่มันหมายความว่าอะไร นี่คือศึกแห่งประวัติศาสตร์ และอันตรายที่เราจะได้เจอข้างหน้านั้น เป็นตายเท่ากัน ชื่อของเราจะไม่ถูกจารึกไว้พวกเราคือผีล่องหนไม่มีตัวตนบนโลก แต่การปกป้องโลกนั้นคือหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นตั้งสติให้เฉียบคม และขอให้ทุกคนโชคดี แม่ skill การปลุกใจของแม่ทัพคนนี้เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่านี่คือการเตรียมเปิดอีเวนต์ศึกครั้งใหญ่ใน episode 5 กันแล้ว สุดท้ายเรามาดูข้อมูลอัปเดตนอกเกมที่ผมรวบรวมมาฝากกันบ้าง ภาพแรกครับเป็นภาพจาก Valorant Official เป็นการยืนยันอีกครั้งครับ ว่าแผนที่เมืองลิสบอนในโลกโอเมก้าเนี่ย น่าจะอยู่ใต้น้ำจริงๆ และก็ดูเหมือนจะถูก Kingdom Industry ครอบงำอยู่ด้วย ภาพที่ 2 ครับจาก Valorant League codename ของแผนที่ใหม่คือ Pitt คล้ายๆกับคำว่า pit ที่แปลว่าหลุมครับ ซึ่งก็ขอย้ำนะครับว่านี่คือ codename ยังไม่ใช่ชื่อจริงนะ จะเป็นแนว character ของ map อะไรประมาณนี้ และสุดท้ายของสุดท้าย พิเศษเลยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก่อนที่จะเปิด episode 5 ก็คือ live stream จากผู้พัฒนา Valorant ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของการอัปเดตใหญ่ในครั้งนี้ ตามเวลาไทยจะเป็นเที่ยงคืนของวันที่ 17 เป๊ะๆครับ และหลังจากนั้น 1 ชั่วโมง เวลาตี 1เขาจะเปิดให้อินฟลูเอนเซอร์ทั่วโลก ปล่อยคอนเทนต์ live stream หรือคอนเทนต์คลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับแผนที่ใหม่ ผมแนะนำให้เราดูตามช่องนักแข่ง Valorant ใน Twitch กันได้เลย ส่วนชาว Rednight ครับ ก็จะมีคลิปพาทัวร์เหมือนกัน อย่าลืมแวะมาดูกันด้วยนะ โอเคครับ และนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวก่อนเข้า episode ที่ 5 ซึ่งเกมเมอร์หลายๆคนรวมทั้งผมเนี่ย ก็คาดหวังว่าจะได้เห็นผลงานชั้น masterpiece จาก Riot นะครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผู้พัฒนาจะพาเราบุกโลกโอเมก้า คิดว่าน่าจะมี cinematic เทพๆให้เราได้ดูกันนะ นอกจากเรื่องนั้นในเรื่องรูปแบบแผนผังของ map หรือดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมคาดหวังอยู่ครับว่าจะทำออกมาได้น่าสนใจขนาดไหน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รออะไรกันอยู่บ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Get Money ร้านเติมเกม Valorant ที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองที่สุดในเมืองไทย เอาละครับเกมเมอร์ Good luck have fun และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ